ติดสติกเกอร์ให้พร้อมครับ
สติ๊กเกอร์พร้อมอ่ะ หมื่นห้าเนี่ยสติ๊กเกอร์
เฉพาะสติกเกอร์ก็หมื่นห้าแล้วครับ
ไอ้จากอุบลอุบลเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้
ที่ลูกสาว
ได้ชุดนี้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้อยู่ที่อู่โชคบุญชูครับ เขา มีลูกเล่นนะ นี่ครับ เดี๋ยวมาชม หม้อน้ำหม้อออย
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ใต้ เปิดได้แค่นี้
อืม ใช้น็อตเบอร์สิบเจ็ดสองตัว
อ่าให้เบอร์เจ็ดของตัว
โอ้เจ๋วเลยครับตรงนี้
แต่จริงมันต้องมันต้องมีตัวบิด
ครับ
นี่ไม่ได้ทำตัวบิด
อืม ปิดแบบนี้เหรอ
เออก็เป็นแบบปลาบิด
ครับ
ที่เขาอยู่แต่ไข่ตู้ไข่ไม่ได้ ไข่ก็จะนั่นฟ้า
อืม อันนี้คือลูกค้าอยากได้แบบนี้
ลูกค้าเจ้าอย่างนี้ของฉันเดิมทีมันอย่างนี้ไง
อ๋อครับ ช่างเป็ดเคยทำแบบนี้
ของฉันที่ว่าทีแรกเลยอะทำอย่างนี้ทั้งหมด
ครับ
แต่มันเพิ่งแต่มันเพิ่งจะมาทำหม้อซ้อนตอนหลังนี่ไงเขา รสนิยมเขาต้องหม้อหม้อแยกอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยต้องทำใหม่
ครับ
ก็ต้องทำแบบก็หม้อไอ้นี่เลย มันเปิดเป้าได้เปิดเป้าได้
ครับ
ไม่ได้อะไร
น็อต สองตัว
ใส่น็อตสองตัว
อ๋อ ทีนี้ก็ใช้พัดลมแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
เนาะจบเลยครับ
มันไม่เป็นภาระเยอะแต่ตัวเดียวมันดีกว่าเอาลงข้างล่างเอาลงข้างล่างก็ต้องพัดลมสองตัวอยู่ดี
อืม ครับ
ลงไปเกะกะด้วย นี่เขาจะเอาอันนี้ข้างนอกแต่ฉันเองไม่ได้ทำเพราะฐานนี้อยู่นอกแล้วหม้อน้ำมันจะยื่นออกมาเยอะ
ครับ
จะยื่นเยอะ
อ๋อ วิน วินตัวนี้
เออ ถ้าตัวนี้มาอยู่ที่เก่ามันอะหม้อน้ำมันก็ไม่ห่างหดเข้าไปสองนิ้วได้เลย
ครับ
มันจริงแล้วมันจะไอ้นี่
อืม
แต่ว่าไม่รู้ดิใครว่าตัวนี้ต้องเปลี่ยนบ่อยไม่จริง
ครับ
พันห้าร้อยไร่สองพันนะยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
อืม
ไอ้เดพานตัวนี้นะต้องเส้นเนี่ย
ครับ อันนี้ก็รอจัดส่งลูกค้า
เดี๋ยววันพรุ่งนี้มั้งบ่ายแล้วจะไปส่งเขา
ครับ
เขาบอกมีเทศนี่บอกยกหน้าดิไม่
อันนี้ อันนี้ก็ให้ลูกค้า
ให้หมด
ให้ก็บอกยก
บอกยกหน้าติดตั้งไปเสร็จ
ครับ
ไม่ต้องอะไร
โอ้ แจ๋วเลยครับ
พอใส่น็อตหมด
ก็คือไป คือไปยก
จะ ไปก็ถอดที่นั่งออก
ครับ
แล้วก็ เอาน็อตคอใส่ยกคอมาใส่พอใส่เสร็จก็เอาที่นั่งมาสวม
ครับ
มาสวมก็ถอดไอ้พวกนี้ใส่ สายคอนโทรใส่มีหมดใส่เนี่ยใส่ไฮดรอลิกอะ
โอ้ ครับ ไว้สายไว้ให้หมดแล้วครับนี่
พร้อมพร้อมอะเติมน้ำมันวิ่งได้
พร้อมเลย ครับ
เติมน้ำมันวิ่งได้
อืม
ร่มเริ่มมีหมด
ครับ นี่ครับงาน
งานเครื่องมือ
ผลงานของทางอู่
เพราะถ้าครึ่งท่อนจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
ต้องให้เขาหมดเลย ต้องได้ทั้งหมด แต่เตออะไรมีหมดแต่ ระบบไอ้นี่ไม้วัดรอบมีหมดเครื่องบนไม้วัดรอบ มันต้องมีอะถ้าเป็นครึ่งท่อนนะนะ
ครับ
ไปถึงเขาก็ย้ำสายไฟเครื่องให้นั้นมันก็ติดได้เลย
เดิน ครับ
ระบบไฟมันก็ไฟหลังก็เสียบตรงนี้เอานะถอดออก ไฟหลังสองเส้น ไฟเปิดช่องกับไฟ แดงเขียวเหลืองอะไรเนี่ย มารถทนิยมคนมันเป็นหม้อแยกกันแล้วอ่ะมันก็ยาก
ครับ
แต่หม้อแยกมันจะมาเกะกะตรงนี้มันจะมาตรงนี้
<chuckles>
ใช่ป่ะถ้าหม้อซ้อนนี่มันไม่ได้เกะกะอะไรติดมามันก็ใส่น็อตก็ใส่ได้
ครับ อา ครับ
เปิดเป่าได้
อ๋อ แบบนี้ก็ดีเนาะ
เออ มันเปิดเป่าได้มันใช้บูท
อืม ใช้บูต
บูทเลด
นี่ครับ
เนี่ยบูทเลด
อ๋อ เปิดได้ครับ ไอ้ตัวนี้ลูกยางก็ให้ตัวได้อยู่แล้ว
มันเออยาวมันได้อยู่แล้วดีก็เปิดแบบ
นี่ครับ
เปิดยังไงอะเปิดทั้งไอ้ตัวก่อนที่ทำเคยเคยวางลงไปข้างล่างด้วย แล้วเปิดอ่ะเปิดแล้วมันใต้นะมันติดใต้น้ำนี่มันติด
ครับ
ใต้น้ำนี่มาไม่ได้หรอกมันบิดมาไม่ได้อย่างนี้แต่อย่างนี้มันบิดมาได้หมด
ครับ
มันเปิดอ้ามาได้เลยเป้าแค่นี้มันก็เป้าได้แล้ว
อา ครับ
เป้าได้สบายสบาย ฉันก็ซื้ออีกก็สามลูกเนี่ย <laughs> ซื้อมาไว้กันแหละเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อลูกค้าจะต้องการอะไร
<chuckles> ครับ
แต่ว่าอย่างเงี้ยมันโล่งดีแต่เราว่ามันโล่งดีแต่คนเขาว่ามันร้อนอย่างเงี้ยแต่ฉันว่าใช้มาต้อง ก็รถมาก็เป็นแบบนี้ทั้งหมดแต่ก่อนเนี่ยนะ
ครับ
เพิ่งมาปีสองปีเนี่ยที่ว่าใช้หม้อน้ำแยก เขาจะแยกกันก็เลยแยก มันก็เลยนั่นหน่อย ในพานเนี่ยในพานมันก็เขาก็ใช้กันสองเส้นนะถ้าฉันใช้เส้นเดียวอะ
ครับ
เนี่ยลอกกันได้มันก็ไม่เป็นไรลิ้นก็ยกหมดก็ไม่เป็นไร ไอ้นี่ใช้ลอกใหญ่เตะ ลอกตัวใหญ่ลอกรถซิ่งอะไร
อันนี้แป๊บน้ำ
แบบน้ำมีหมดท่ออากาศไปรอหมด
อ๋อ เดินให้หมดเลยครับ
เดินให้หมดน้ำมันน้ำมันเหลือที่จากข้างล่างมาเข้าสายยางได้เลยแต่ต้องต่อสายน้ำมันจาก จากไอ้ถังอะจากไอ้ก๊อกอะ
ครับ
สูบถังอะมาหาเข้าปั๊มสองเส้นแค่นั้น แต่เนี่ยมันรออยู่แล้วไอ้น้ำมันเหลือมันรออยู่แล้วน้ำมันเหลือมาจากมอเตอร์กับปั๊มมันรออยู่แล้ว
ตัวนี้กี่ฟุตครับ
หกฟุต
หกฟุต
ก็พอดีผมมาเดินในหม้อไอ้นี่สองอันไปแล้วอะฉันก็เลยใส่ให้เขาสองหัว
อ๋อ เนี่ยครับหม้อกรอง
เป็นสองหัวเลย ไอ้กองเทอร์โบเป็นสองหัวเลยอ่ะแล้วท่อตัวนี้เพิ่มเป็นสามนิ้วครึ่งเลย
ครับ
แต่ก่อนใช้สามนิ้วตอนนี้เพิ่มสามนิ้วครึ่งใช่
อืม ให้ใหญ่ขึ้น
ขยายเพิ่ม
อืม
เป็นเลสหมดไงข้างในแล้วก็เลสหมด
ครับ
ส่วนที่รอบไม่ใช่เลสนะ ต้องอันนั้นเลส
อืม อันนี้ช่างเป็ดเดินระบบไฟเอง
เออนี่กำลังทำให้คันนี้มา
อ๋อ นี่ครับ
ไอ้ไฟมันรวมมันไม่รู้อะไรแต่อะไรลบไปหมด
ครับ
นี่เดินไม่เดินเนี่ย
อันนี้รถ รถมาบิ้ว
รถบิวคันนี้รถสุรินทร์ อยู่สุรินทร์บ้านลำดวนอ่ะ
อ๋อ อ๋อ มานี่เลยเหรอ
เขาชอบรถท่านนะเขาบอกเขาชอบรถท่าน
โอ้ มาไกลนะเนี่ย
เขาทำห้างอยู่คนเนี้ย รับเหมาทำห้าง
ครับ
ตอนนี้อยู่อุดรมั้งอุบลอุดรนี่แหละเขาบอกเมื่อเช้า
ครับ
เขาให้ซ่อมให้ข้าว ไอเราก็ว่าซ่อมก็ต้องเสียค่ารถมาต้องไปกลับก็สามหมื่นนะเขาออกเองนะเราไม่ได้ออกหรอก
ครับ อืม
เขาว่าเขาอยากซ่อมอยากให้ซ่อมให้เขาเปลี่ยนปากนี่ชุดเลยที่ผมว่า
อืม ครับ อ๋อ ยกชุดไปเลย
แล้วเปลี่ยนลูกนวดแล้วทำท่อแทงด้วย
ครับ อ๋อ
ทำท่อแทงด้วยเลยไม่เปลี่ยนท่อแทง
ครับ
เนี่ยของข้าวพอ พอเดี๋ยวนี้ ที่เขาค่ายกับสองแสนห้า
ครับ
สองแสนห้าถ้าฉันไม่ได้ทำคอเลี่ยมอย่างเขา ไม่ใช่ว่าเอาสี่มีห้าทำเป็นประกอบเป็นเหลี่ยมนี้แต่เนี่ยมันมีกระดูกมีไอ้แต่นี่ยังไม่ได้ล้าง ที่จริงมันต้องล้างด้วย
ครับ
ล้างให้เกลี้ยงให้ข้าว
อา
ยังไม่ได้ล้าง
ครับ
เออ
จะมีรอยเชื่อมนิดหนึ่ง
ไอ้ขาดก็ใช้แมงป่อง ไอ้ใบมีดก็แมงป่องโซ่เป็น
ครับ
บี ไอ ดี ทั้งหมด
อืม
บี ไอ ดี ทั้งหมด โซ่
ตัวนี้ ตัวนี้ปากอยู่ที่กี่เมตรครับ
สามเมตรทั้งนั้น
สาม เมตรเลยนะ
ดอกไม้ปกติจะสามเมตรทั้งหมดเลย
ครับ
ไอ้ สามเมตรฝ้าใช้กันเยอะแต่มันฟ้างอะฟ้างแล้วเวลาเคลื่อนย้ายก็ลำบาก
ครับ อืม
เพราะที่ซ่านอย่างนี้ต้นไม้มันเยอะ
ครับ
เนี่ยแถบนี้ก็มีเปิดไปที่ยืนอะไรเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหมครับ?
เปิด เปิดที่ยืน
อืม
เปิดที่ยืน ยืนเวลาจะทำให้พวกเนี้ย
ครับ เอาไว้ซ่อมบำรุง
เออยืนได้ไม่หักหรอกถ้าหักก็ใช้ไม่ได้
<chuckles>
นะฮะ
อืม ร้อย โลก็สบาย
เออแล้วแบตสายแบต
อา
สายแบตมีให้เขาด้วยสายแบตเตอรี่
ครับ โอ้โฮ เพิ่งเคย เคยเจอนะครับนี่ แถมแบตไปให้ด้วย <chuckles>
มีแบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่สายแบตไปเข้าเครื่องดีหมด
อืม
แล้วก็เป็นหลักนิ้วมือ
ครับ โอ้โฮ
เตรียมให้เข้าไปแล้วนะอยู่เลยตรงนี้
ให้แบบครบเซตไปเลย
แต่ไม่ได้ให้ประแจนะ
อา โอ้
เยอะไม่มีใครค่อยนั่นมันครึ่งท่อนเรียกครึ่งท่อนนี่มันยุ่งยาก
ครับ
แต่เขาบอกข้างบนทั้งหมดอย่างเงี้ยแล้วเออแล้วก็คือต้องข้างบนทั้งหมด
ก็ ครับ ก็คือได้ชุดตู้ปาก
เออ
ปาก แล้วก็ลูกดาวก็ได้
ได้ทั้งหมด
ได้ทั้งหมดเลยครับ
คือว่าไปช่วงล่างมาก็วางแต่ค่าวางเขาให้วางก็ต่างหาก
ครับ
เนี่ยไอ้เนี่ยก็ใช้นี่เลยกัน ครอบไฟ
อ๋อ ใส่ไฟเหรอ?
ใส่ไฟ ไม่ไม่ครอบแล้วเดี๋ยวมันไปโดนในต้นไม้หัก
อ๋อ ใช่ครับ ใช่ ๆ เอามาใส่กับตรงนี้เลย ตัวนี้กี่นิ้วครับ
ไหน
ท่อตัวนี้
อ้อไหมอ่ะเนี่ย
ครับ
เจ็ดนิ้ว
เจ็ด นิ้ว
เจ็ดนิ้วก็หกนิ้วครึ่ง
อ๋อ
มันเจ็ดนิ้วก็ฝ่าหน่อยมันตัด เอออันนี้ตัดห้าเก้าห้าเก้า
ครับ
แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันมันคือสองมิล แต่สองมิลเนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นหุ่นหนึ่งแต่สองมิลมันขึ้นมายันนี่
ครับ
หุ่นหุ้มด้วยหุ่นหนึ่งอันนี้หุ่นหนึ่ง คอที่หุ่นหนึ่งไอ้นี่หุ่นหนึ่งตัวท่อ แล้วก็ต่อด้วยมีห้าตรงนี้ขึ้นไปสักยี่สิบห้าเซนแล้วก็ต่อ เห็นใช่ไหม
เฉพาะชุดนี้ช่างเป็ดขายราคาเท่าไหร่
อ๋อถ้าติดไม่ติดตั้งก็สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
แต่ก็มีขาลอกให้ลูกลอกให้
อ๋อได้ได้ตัวนี้ด้วย
แต่ แต่ก็มีตรงนี้ทำไปให้แต่ตรงนี้ก็ต้องเอาตะข่าไป
ครับ
แค่นั้นแหละไอ้นี่ก็ต้องเอาตะข่าก็ลอกไป
ครับ อืม
แต่สายพานนี่ไม่มีให้เลยเขาก็ซื้อที่เขาไอ้ เนี่ยสายพานเนี่ยเราไม่รู้เบอร์อะไรนี่สามเส้นนี่ไม่มีตรงเส้นไม่มี แค่นี้ เขาไปติดตั้งเลยถ้าติดตั้งให้ก็สามหมื่นกว่าบาท
สวยเลยครับ ช่างเป็ดตัวนี้ถ้าถ้า ยกตีออกนี่ต้องทำไงครับ
ไม่ต้องชักสลัก กระโปรงออก
ข้างบนใช่ไหม
ก็ชักสลักออกแล้วก็ยกกระโปรงลง
อ๋อ
แค่นั้นแหละ ยกกระโปรงลงแล้วก็ถอดคิ้วข้างแค่นั้นแหละคิ้วข้าง เพราะมันต้องถอดไม่ถอดลูกออกไม่ได้หรอกถอดมีน็อตจับคิ้วข้างแค่นั้นข้างไม่ต้องดัม
ครับ
ไม่ต้องอะไรยกขึ้นกระโปรงลง
อ๋อก็ก็คือยก สลักตรงนี้ออก
อ่าถอดสลักนั่นแหละออก
อ๋อ
แล้วก็ยกฝาลง
เอานี้ลง
แล้วก็เอาถอดข้างออก
แล้วก็ถอดแผ่นนี้ออก
ถอดข้างออกนั่นแหละ
จับน็อตอยู่
ไม่ต้องดำข้าง ทางนี้มันก็ถอดได้มันก็ถอดได้
ครับ
ทางนี้ก็ถอดทีนี้ ถอดทีนี้ แล้วลูกไม่ต้องไปถอดลูกไม่ต้องอะไรยกออกเลยถอดทีนี้แล้วก็ออกยกออกเลย
อ๋อชิ้นชิ้นล่างเนี่ย
เออชิ้นล่าง
ครับ
ยกออกเลยเพราะมันไอ้ตรงนี้เห็นไม่ได้ทำแบบว่าครอบไว้เฉยๆ
ครับ
ถ้าครอบเฉยๆข้าวจะออกข้างล่าง ผม เจาะรูก่อนเจาะรูให้ได้เพลาก่อนแล้วผมถึงจะตัดครึ่งซีก ตัดมาครึ่งซีกแล้วก็ slope มาข้างหน้า ดันเข้าออกได้
อืม ครับ
ช่วยได้แต่ไม่เยอะหรอก แต่ไม่ใช่ว่าครอบไว้เฉยๆตัดผ้าครอบนี้ไม่ได้
อืม
เข้าออก หนามห้านิ้ว
อืม
หนามห้านิ้ว เป็นหนามวนนะที่ว่าหนามวนหนามวน
ครับ
ทีนี้รุ่นใหม่เขาว่าเผาก็เผาสองท่อนอย่างเงี้ยนะแต่ก็ไม่เคยเขาว่าผ่านพัดลมทางนู้นทางเลยนะ ผ่านสองทางเลย
ครับ
ตู้ไข่ตู้มันเนี่ยก็ว่านะแต่ฉันไม่ได้ทำ
<chuckles>
นี่ตะแกรงเดียวตะแกรงตัวเดียว
ครับ
ใช้มาต้องมาทำรถเป็น ใช้ตัวนี้ตลอด
ครับ
แต่แล้วเรามาทำเองแต่ฉันฉันทำมาต้องต่อตู้อย่างโยกนี้อันเดียว
อืมก็คือเราออกแบบตัวนี้เอง
เออ ทางจ้างเลเซอร์ตัดมามันมีแบบขึ้นไงใช้เท่ากันหมด
ครับ ครับ
อย่างพวกหูตะแกรงนี่ก็ใช้นั่นได้ใช้แยกตะไคร้ทั้งหน้าได้เลยนะหูตะแกรง
อ๋อตัวเดียวกัน
แต่ตัวนี้เราเราจับน็อตเอา
ครับ
เวลาถอดปุ๊บเราจะถอดน็อตนี่แล้วก็ถอดน็อตข้างสองตัวออกมาข้างนอก
ครับดึงออก
แล้วมาอัดข้างนอกเลยไม่ใช่เอาทองแดงงัด
อืม
มันถอดได้ตรงนี้
ครับง่ายดีครับแบบนี้
เนี่ย แต่ตรงนี้มันมีบูท
ครับ
ถอดตรงนี้เป็นหัวล็อกแค่นั้นแหละแล้วก็ถอดน็อตสองตัวบนแล้วก็ชักออกมา
ครับ
มันก็ถอดง่ายอ่ะ
ครับ
อัดได้เลยอ่ะ นี่มันต้องไปแยกมันมีฝ้าอยู่ข้างล่างนู้นผมใส่ไว้ให้แล้ว
อัน
แล้วไอ้นี่ถังน้ำมันเต้าไหมก็เซตไปก่อน
ครับนี่
เอาต่อจากนี้ไปก็ใช้ได้เลยกองมีเสร็จ กองโซล่า นั่นน่ะต่อจากสายที่หุ้มไอ้นั่นปิดไว้แล้วใช่แล้วเข้าเครื่องใช้ได้น้ำมันเหลือก็เข้าถังอันหนึ่งไอ้รูระบายอันหนึ่งแค่นั้นแหละ
ตัวนี้นะ ครับ
รูระบายอันแล้วก็ น้ำมันเหลืออันนึงที่จะเข้าถัง
ครับ
นี่ใส่นี่ไปด้วย
อันนี้ก็อันนี้ก็ไอ
หลักหลักนี่เลย
อันนี้แถม
นี่เนี่ยใส่แบบ ใส่แบบ
ช่างเป็ดทำตู้กี่สเต็ปครับมีกี่
ตอนนี้อย่างเดียวตู้สเปซเข็มอย่างเดียว
หกฟุต
หกฟุตอย่างเดียว
ครับ
แต่ถ้าใครเอาห้าฟุตครึ่งก็ได้ห้าฟุตแปดก็ได้แล้วแต่เจ้าของ แต่ราคามันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะมันใช้เนื้อเหล็กใกล้ๆเคียงกัน แค่นั้นเอง
ถ้าอย่างตัวนี้คานคานเหล็ก ชุดบนเนี่ยใช้คานเหล็กจะ
ค่ะ คานเหล็กก็อยู่ที่เก้าแสน
เก้าแสน
ถ้าเป็นคานเหล็กคานเหล็กแบบนู้นนะที่ขึ้นนะ
ครับอืม
อันนั้นน่าจะอยู่ใน
ครับ ได้ครบชุดเลยครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับช่างเป็ดมีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
ก็เบอร์นี้แหละศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสองสอง
แปดสองสอง
หนึ่งแปดเก้าศูนย์
หนึ่งแปดเก้าศูนย์
เบอร์ผม
เบอร์ช่างเป็ดเลย
ใช้ตลอดเบอร์เดียว
อ๋อครับ
ไม่มีการปิดเครื่อง
ครับ <laughs> โทรได้ตลอด
เปิดตลอด
<laughs> โทรมาหลอกถามราคาได้
แต่ แต่ดึกๆจะโทรแล้วป่ะนอนนอนหลับก็ตกใจบางทีได้ยินก็ตกใจ
<laughs> ครับ
เป็นหัวค่ำอะไรเงี้ยสองทุ่มไม่เกินสองทุ่ม
ครับ
ถ้าเกินสองทุ่มไปแล้วก็นอนนะไงนอนแล้วพอใครโทรมาผมตกใจอ่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างเป็ดพาไปดูลูกดาวหน่อย
นี่สายสาย ไหนอ่ะ
ลูกดาวข้างบนอ่ะ อันนี้เป็นรถบิว นี่กำลังขึ้นครับ เอ่อ ภายในอู่ครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูลูกดาว ไป รถบิว อันนี้ อันนี้ก็ทางอุ้มครับ โอ้ขึ้นแบบนี้เลย
เนี่ยทางทำเอง แต่เขาทำเองอะทางเนี่ยคนยังทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ทอด
ครับ
ไม่ก็ทำเอง
ช่างช่างเป็ดต้องขึ้นเอง
ขึ้นเอง
อืม
นี่คานมัน
อันนี้ก็ขึ้นช่วงล่างตรงนี้ ครับ
เนี่ยก้อนซื้อมาใหม่อ่ะ ของตาลูกโลก
ครับ
เนี่ยอะไรลังเนี่ยที่จะมาส่ง และพวกนี้ซื้อต่อไปทูล
อ๋อ
ต่อไปทูลเนี่ยป้ากมันเนี่ย มันมาเลี้ยง
อ๋ออยู่นี่
เนี่ยป้ากมัน เปิดก็ได้เนี่ยเปิดแต่พรุ่งนี้จะเอาไปให้
อ๋อ อ่ะ
เปิดทางนี้เนี่ย เอาไปเพื่อเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวดูหน่อยครับ ปากตัวนี้เป็นชุดของตู้ตู้ข้างหน้าใช่ไหม
เออเนี่ยของไอ้ตรงนี้
อ๋อ ครับ
แต่อันนี้เป็นดาวเตะเลย ใครสนใจขึ้นห้องก็ ไม่ได้ไปโชว์
โอ้สวยเลย ติดสติกเกอร์ให้พร้อมครับ
สติ๊กเกอร์พร้อมอ่ะ หมื่นห้าเนี่ยสติ๊กเกอร์
เฉพาะสติกเกอร์ก็หมื่นห้าแล้วครับ
อะไรมาจากอุบลอุบลเมื่อไหร่เนี่ยที่ลูกสาวซื้อมา
โอ้ ได้ชุดนี้เลยครับ เก้าสิบ ราคาเก้าสิบนิดๆได้ชุดบนทั้งหมด
ระบบดกเด็กตรงนี้มีดกเด็ก พัดลมมีพัดลมเป่ามี
นี่
แต่พัดลมมันต้องอยู่ข้างบนนู่นน่ะทอดไว้
ครับ
มันอยู่ข้างบนเป่าคอ ตัวนี้ใช้ดกเด็กเอา เนี่ยพัดลมมันอยู่บนนี้ ชึบ ใส่ ใส่น็อตที่
ครับน็อต
แล้วก็ใส่สายพานลงไปนู่นเส้นนู้นนี่สายพาน
ครับ
เนี่ยสายพานมัน
ครับ โอ้
อันนี้ล้างแล้ว ล้างแล้วเนี่ยล้างติดสติกเกอร์เรียบร้อย
ล้างแบบออกหมดเลยนะครับนี่
เออล้างคราบมันออก
สวยเลยครับ
กระไดดาม ดามก็ได้ ดามด้วย
นี่ครับ
ดามด้วยเหล็กแบน
นี่ครับ
นิ้วครึ่งสองหุ่น
มีมีดามให้ทุกเส้นนะ
เออดามเลย
ดามทั้งหมดครับ
แล้วตัวนี้ใส่น็อตใส่น็อตเอาเปิดตรงนี้เอา พอเราเปิดดูเปิดตรงนี้
ครับอ๋อ
ไม่ต้องมาเปิดตรงนี้ไม่ต้องเปิดกระโปรงเพราะถ้าจะเปิดตรงนี้ต้องเปิดกระโปรง
ครับ
ถ้าเราจะเปิดดูตรงนี้ก็คือเปิดนี้
อืม ถ้าถ้าไม่หนักมากก็เปิดแค่ตรงนี้ก่อน
อ่าแค่ตรงนี้ ไม่ได้หรอกมันไม่เกิดมันไม่ไม่ได้มันไม่พันคอก็ใช้ได้
ครับ
นี่เตรียมขึ้นไหม
ชุดนี้ลูกดาวได้ได้หนวดไหมเนี่ย
ได้ดิ
ได้ครบ
ไม่ได้ไม่ได้นวดได้
ครบเซตเลยครับโอ้โห
คือคือครบคือครบเลย
ราคานี้ถือว่าคุ้มครับนี่
ครบคือครบ
ครบหมดเลยครับ
ครบครบ
เดี๋ยวให้ลูกดาวเลทด้วยนะ ชุดนี้
ดาวเลสแต่ไอ้ตรงนี้มันเลสไม่ได้ตรงกลางต้องเป็นเหล็ก
ตรงนี้นะครับ เนี่ย
ถ้าเลสหักหมด
ครับ หรือว่าหรือว่าอยากได้ก็ได้นะ เดี๋ยวช่างเป็ดจัดให้นะ
เออ มันก็มันก็หักขึ้นถ้ามัน มันเสร็จก็คือมันต้องเสร็จอ่ะใช้ได้เลยอ่ะ
ครับ
เกี่ยวว่าเสร็จแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยต้องเกี่ยวได้เลยเปล่าเนี่ยจับน็อตที่ตัวเกี่ยวได้เลย
ครับ คือว่าเอาไปชนตู้นี่ ใช้ได้เลย
ถ้าปากไม่มีกระบอกให้อ่ะ
ครับ
ถ้าปากเฉยๆไม่มีกระบอกลูกหน้าให้ เพียงแต่ใส่ไอ้นั่นไว้ให้ได้เลยนะ ขา แต่ถ้าเป็นครึ่งท่อนอ่ะก็บอกมีด้วย
นี่ ครับ
มีบางโกนตรงนี้หน่อยบางโกนนี้ ติดเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีเกะกะอีก
อันนี้ก็ ครับ
อะไรจะทอดทีอะไรที
ครับ
ไม่จำเป็นนะ ที่ผมชอบทำสวยอะ
สายพาน ครบเซต
ทำสวยทำสวยคนก็ชอบแต่มันการใช้งานก็